โอ้ยสารเพนเอ้ย อยู่เฮือนมาเนาะ เฮ็ดเพลออยู่เด้ เฮ็ดเชลอเด้สารเพน แม่นพี่ช้างบาทนี่พี่น้องเอ้ยปู้ทู่ขาวจูนพูน สูงตึงยังอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำพี่น้องเอ้ย พี่ ป้าหวดเข่าเพิ่นมึงแน่เอาเพิ่นให้พี่น้องคนมึงแน่ อ่าเอากระสอบห่ออยู่สั่นเนาะ
ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะช่วยเหลือ อ่าเจือจุนเนาะทางด้านครอบครัวเลี้ยงลูกผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ลองมันได้ไหมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ฮักบ่จักเด้
อึ๊บ โอ้นั่ง
โอ้ไม่บ้านนี้ฮักนี่ก็บ่มีบ่อนอยู่แล้ว
อ่านั่งเต็มก้นเต็มก้อยได้พี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ
กระป๋อง น้ำปลา แล้วก็มีไข่ก็ต้องมีน้ำมันพืชด้วยเนาะ
โดย
กับสาวรำเพ็ญไว้ใส่จุนเจือภายในครอบครัวเนาะ สาวรำเพ็ญผู้ที่ พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ได้คอยติดตามแล้วก็เป็นครอบครัว ซึ่งเป็นแบบอย่าง เนาะให้กับผู้ที่ว่ากำลังท้อเป็นเงินทางแม่อารมีเนาะที่ว่าช่วยเหลือทางด้านครอบครัวสาวรำเพ็ญต่อเติมคันได อ่าขึ้น ง่ายลงง่ายเนาะแล้วก็เหลือ
โดย
ซื้อเครื่องในอยู่ในกินมาให้
ให้เจ้ามี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกสิ่งใดก็ขอให้ผ่านไป ความจนอย่าได้เข้าใกล้ ความได้ก็ขอให้หลั่งโฮม สิ่งที่มีก็ขอให้เพิ่มพูนผลิตผล ทุก ทุกอย่างก็ขอให้ ได้อย่างความมุ่งมั่นปรารถนา เสียอย่างก็ขอให้ ได้กลับคืนมา ร้อยเท่าพันประการลงก็ได้
นั่งตลาด
ดอกปีใหม่กลับคืนกลับโลกเลยชีออด
คักเด้บัดนี้บ่เจ็บก้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าคักเด้พี่น้องเอ้ยส่วน
นี่เพิ่นก็เฮ็ดนานพักเลยแล้วนี่เนาะ
อืม
ได้
นี่แหละนี่ อืม อืม
กันไก่สาก
อืมอืมอืมคัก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 
เนาะ
เลย
สูตรของสาวรำเพ็ญพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้
เสียดาย
โอ้ อ่าเสียเอ่อแสงสะท้อนกับแสงตะเวนสังกะสีพี่น้องเอ้ยเนาะแสบตาเจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ยเหลื่อมมากๆบาดที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันอีกคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อก่อนอื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขูสุคนเด้อสบายดี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะเอาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนจะขึ้นเดินทางฮอดเซโปนทางบ่าวบุญสาละวันเองเนาะแล้วก็พร้อมทางสามกกสามเคยพี่น้องเอ้ยเนาะก็ มาเสียค่าด่านอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะผ่านไปบ่ได้เนาะเพราะว่าทางบุญเนาะในรอบรอบก่อนมาก็ให้มอบหมายสาวลำเพ็ญได้โอลมพูดคุยกับสร้าง ที่มาต่อเติมเฮ็ดบันไดเฮือนขึ้นลง หลานแล้วลงง่ายขึ้นง่ายแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็พร้อมหลังคา หาปกบ่ให้ทางฝนฟ้า หาใส่มันเปียกพี่น้องเอ้ยเนาะมากะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยบ่ทันสร้างซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะส่วนเงินทางคำแก้วทางบุญก็ได้โอน ให้ทาง สาวลำเพ็ญเนาะเพิ่นก็ไปเอาอยู่ห้านค้าพี่น้องเนาะบุญก็ โอนมารอบก่อนสองล้านกีบเนาะ อ่าเพื่อให้ทางสาวลำเพ็ญซื้อไม้ ล้านหกแล้วก็ซื้อสังกะสีแล้วก็อุปกรณ์ตะปูเนาะ แล้วก็รอบสองโอนมาอีกล้านสองแสนก็คือค่าสร้างเนาะอ่ารวมเป็นเนาะ อ่าสามล้านสองแสนเนาะเป็ดเสร็จ อยู่ในคันใดอันนี้เนาะ ส่วนที่เหลือเนาะเพราะว่าเงินทางแม่ อารุมีเนาะ อ่าเพิ่นก็อยู่ทางต่างประเทศพุ่นล่ะพี่น้องเนาะก็ได้โอนมาให้ทางบุญสองร้อยเหรียญเนาะก็ตกอยู่สี่ล้าน สามแสนเนาะก็หักกลบบวกลบคูณหารเนาะเหลืออยู่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแล้วก็บ่บุญก็มาซื้อเป็นพวก มี มาม่าปลากระป๋องแล้วก็ไข่ขนมนมเนยเนาะเบิดไป หกล้านเออแม่น หกแสนสามสิบพันกีบเนาะอยู่ทางหานแม่น้องเชอเพิ่นเนาะ อ่าเหลืออยู่สี่แสนเจ็ดพี่น้องเนาะคุณก็สิเอาเป็นเงินนี่แหละ ไว้ให้กับ สาวลำเพ็ญเพิ่นเนาะอ่าคือปัจจัยสำคัญนั่นล่ะพี่น้องเนาะเพื่อให้เพิ่นซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะหรือว่าไปซื้อหวานซื้อยาให้กับครอบครัวน้อง อ่าปีใหม่หรือว่าทางสาวลำเพ็ญเพิ่นพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นเนาะทางบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ ขอบมุขอบใจเนาะทางแม่อารุมีอยู่ทางต่างประเทศเนาะที่ให้ทางบุญนี่มาเป็นสะพานบุญให้เด้อเนาะก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยได้แม่เด้อเนาะเงินที่เหลือทางบุญสารวันก็สิได้มอบให้กับ สาวลำเพ็ญไว้ อ่าแค่ไว้ในครอบครัวนี่แหละพี่น้องเนาะเพื่อการเจ็บเป็นเอ็นอุ่นพอได้มีเงิน อ่าติดธงติดไทยเนาะหรือว่าซื้ออาหารการกินสู่ลูกสู่เต้ากินเนาะขอบคุณขอบคุณขอบมุขขอบใจแม่หลายเด้อขอให้ผลบุญผลกุศลที่ช่วยเหลือทางครอบครัวสาวลำเพ็ญนี่ ผลบุญกลับไปทางครอบครัวแล้วก็แม่ให้อยู่ดีมีแฮงให้สุขกายสบายใจให้ตลอดปลอดภัยเดินทางไปไสกะให้จอด ฮอดถึง เนาะ อยู่ดีมีแฮงทั้งครอบทั้งครัวได้แม่เด้อสาธุเนาะก่อนอื่นไปหาครอบครัวทางสาวลำเพ็ญก่อนเนาะ ไปเบิ่งผลงานทางสร้างเพิ่นเป็นจังไดแน่เนาะไปพี่น้องเลย อ่า
อยู่เฮือนอยู่บ่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นได้คันไดใหม่แล้วไปทางอื่นแล้วบ่จักนี่เนาะโอ้ยสารเพนเอ้ยอยู่เฮือนบ่เนาะเฮ็ดพะเลออยู่เด้เฮ็ดชะเลอเด้สารเพนแม่นพี่ช้างบาทนี่พี่น้องเอ้ยปู้ทู่ขาวจูนพูนสูงตึงยังอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะคันดงบันไดพี่อ่ากำลังส่วนขี้ดินขี้ดอนมาใส่อยู่บ่โอ้อืมโอ้ยังหอมหุยหุยเลยพี่น้องเอ้ยอืมหอม <laughs> หอมบ่เพิ่น
หอม
เนาะ
หอมก็หอม
ของใหม่เลยนี่พี่น้องเอ้ยหอมหุยเนาะอ่าสังกะสีโอ้คักคักคักอ่าโธ่พี่พี่พี่มาเบิ่งทางนี้ก่อนซะเนาะอ่าอืมกำลังหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำพี่น้องเอ้ยพี่ว้าหวดข้าวเพิ่นเบิ่งแน่เอาเพิ่นให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่
อืม
อ่าเอากระสอบห่ออยู่ว่าซั่นเนาะ
บ่แม่นอันกระสอบไม้สานได้นี่เนาะเป็นกระสอบอันนี้
อ่าระวังไฟไหม้เด้อสารเพนเด้อมู่ที่ส่วนดินส่วนดอนทั้งพี่พี่น้องเอ้ย
เอาลูกสาวไปใช้เลยสารเพชร
โอ้
นอน
เออนอนเออ
เด้อสบายดี
อ่า
เด้อสบายดี
สบายดีสบายดี
เด้อสบายดี
โอ้ยขอฟังเสียงฟูเทอร์หน่อยเด้จักบาทพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าใช้บ่เพิ่งให้
<laughs> ฟังเสียงผู้ไทยมีได้
เอฟซีเจ้าฟังนำแน่
<laughs>
เออฟังนำแน่อ่า
ฟังน้ำเดียวแน่เนาะ
อ่า ฟังนำเดวแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ฟังน้ำเดียวเดี๋ยวไปฟังน้ำกันเนาะ
เออ อืม
เลยมันแล้วฟังนำกัน
เรียบร้อยเนาะ
บ่เรียบร้อย
บ่เรียบร้อยบ่
ยังคิด
ยังที่ดินเนาะเออ
โดย ยังสิได้ปรับ
เออเออเออ
ปรับให้สวย
บ่
<laughs> นอนตื่นสวยว่าจัก
มันตื่นสวยบ่
โดยต้องตื่นแต่เช้าแล้วเนาะปรับให้งาม
เออ
อารมณ์ดีตลอด
อ่าสมชื่อพี่น้องเอ้ยเนาะอื
โดย
มเอาไปส่วนบอลน่ะเนาะเพราะมันบ่เต็มเนาะ
โดย
อืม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 สร้างเมืองเบิดแล้วเนาะ
แม่น
เรียบร้อย
เบ็ดเสร็จ
เบ็ดเสร็จ
จบ
ยกโป๊ะ
แถม
แถมก้อย
โดย
<laughs> เฮ้ยพี่น้องเอ้ยมึงเสียงไฟหม้อจะแตกปักปักปักอยู่มันหุกลุกลุกแห้งเลยเขาบอกมึงฮะไฟไหม้หม้อไฟไหม้หวดแล้วไปจักเหรอมึงฮะ
แห้งบ่ บ่แม่น
เออ ไปไม่ไปไม่หดเข้าเลยปะจ๊ะ
ฮะ
โอ้ยบ่แม่น
บ่แม่นเนาะโอ้โดยโดยพี่น้องใส่ฮะยู่ยู่มาให้เบิ่งแหน่เบิ่งฮะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะมาถองให้พี่น้องมันเบิ่งเบิ่งฮะอ่าคนกำลังส่วนดินมาพี่น้องเอ้ยเนาะใส่อ่าต่อเติมหม่องให้มันเพียงกับปูนเนาะอืม
<laughs>
ผู้หญิงผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะช่วยเหลืออ่าเจือจูนเนาะทางด้านครอบครัวเลี้ยงลูกผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะอ่านี่แหละครับ
คนแต่เช้าผมว่าดิสาวลำเพ็ญ
โดยแต่เช้านี่แน่
อืม อึบอืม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 
เพราะว่าอยากปรับให้เพียงเวลาฝนตกแหละ น้ำมันจะขึ้นแถวนี้เด้
อื มอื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 มเป็นได้ไดเนาะเขาตากรรมการอยู่บ่เขาตาเจ้าของเฮือนอยู่บ่ให้เพิ่นคุมเองก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าถูก
เลย จะเอาเงินจัดการเองนะ
อ่า อ่าถูกใจแล้วบ่ถูกใจก็อยู่นำเจ้าของเฮือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
จะเอาเงินพอใจที่สุด <laughs> โดย
อ่า พอใจที่สุดแม่นบ่ อ่าโอเคก็เนาะ
<laughs>
ถ้าเจ้าของเฮือนพอใจแล้วก็ทางเพิ่นก็สบายใจเนาะ
โดย
อ่าสังกะสีสามแผ่นเนาะ
โดยมาแล้ว
อ่าอ่าๆค่าสร้างเพิ่นนี่หนึ่งล้านสองแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ส่วนค่าเบ็ดเสร็จค่าอุปกรณ์สองล้านกีบเนาะทั้งสังกะสีทั้งค่าไม้เนาะ
<laughs> ได้ แม่นแล้วโดย
รวมเป็นก็สามล้านสองแสนเนาะ
ได้
อ่าก็โอเคอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดสร้างเฮ็ดจักคนนี่
คนเดียว
คนเดียวเพิ่นนี่
โดย
เจ้าก็ซอยนำจักนี่เนาะ
โดยแม่นแล้ว
อ่าโดยโดยโดยเออคักๆๆๆอ่าบ่บุญขอขอย่างขึ้นแหน่ได้บ่เจ้าย่างขึ้นก่อนได้บ่
ได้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 
พาพาพาบุญขึ้นทางเรือนเบิ่งหา
บ่ บ่บ่ขอกันย่างขึ้นได้
โดยโดยไป
<laughs> โดย
ลองบันไดใหม่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ฮักบ่จักเด้
อึ๊บ โอ้นั่ง
โอ้ไม่บ้านนี้ฮักนี่ก็อุ้ยบนอยู่นะ
อ่านั่งเต็มก้นเต็มก้อยได้พี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะนั่งคอยทางผู้บ่าวมาหาเอ้ยบ่แม่น
<laughs> โอ้ย
<laughs>
นางคอยทางผู้บ่าวมาถามข่าว
มามารอบนี้ขึ้นทั้งเฮือนทั้งซ่านเนี่ยบาทจักบาทเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อึ๊บโอ้ยเอาเอาเอา
<laughs>
อึ๊บนี่แหละเด้อทางสาวลำเพ็ญเอ้ยเนาะทางอบุญกะอ่าซื้อของฝากของต้อนมาให้เนาะ
โดย <laughs>
คือเก่าคือเดิมเนาะมี
โด ยขอบคุณขอบคุณหลาย
เด้อแล้วก็ไข่
ๆโดย
เนาะ ไข่แล้วก็เป็นนี่แหละขนมนุ่มเนยของน้องปีใหม่พี่น้องเอ้ยขาดไปบ่ได้เลยเนาะอ่านี่แหละอืมซื้อมาแต่ร้านแม่น้องเชอร์เพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าทางร้านลูกจันทน์เนาะอุดหนุนซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยกระป๋องน้ำปลาแล้วก็มีไข่ก็ต้องมีน้ำมันพืชด้วยเนาะเพื่อทอดเนาะอ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยคักแล้วบาดนี้เนาะ
โดย โดยขอบคุณขอบคุณหลายๆ
โอ้ โดโดโดบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะ
โดย โดย
อ่าพู้นแหละเนาะขอบคุณขอบคุณทางแม่อารุมีอ่าเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมากับบาบุญนี่สองร้อยเหรียญเนาะถ้าเป็นเงินลาวเราก็ตกอยู่สี่ล้านสามแสนเนาะ
โดย โดย โดย
อ่าแล้วก็จ่ายค่าไม้ค่าสร้างไปก็สามล้านสองแสน
โดย
อ่าเหลืออยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนแล้วก็บุญมาซื้อเครื่องเนาะ
โดย
อ่าหกแสนสามสิบพันตอนนี้ยังเหลือนำมาบุญอยู่สี่แสนเจ็ดสิบพัน เนาะ
โดย
อาบุญกะจักสิซื้อหยังมาให้บาดนี้เนาะนอกจากสิเอาเงินไว้ให้กับเจ้าเองนี่แหละ เพื่อไว้ติดธงติดไทยเนาะ
โดย
เห็นว่าทางสารเพนกะ จักสิหาหยังล่ะพี่น้องพอได้คุ้มครอบคุ้มครัวจักสิขายหยังเนาะ
โดย โดย
อ่าลำพังเลี้ยงลูกนี่ก็พอแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าผู้หญิง อ่าเลี้ยงลูกเดียวเนาะ บ่มีคิดคิดเนาะสารเพนคิดอยู่บ่คิดว่าถ้าว่ามีคนมามักมาฮักหยังนี่อยากอยาก อยากมีบ่อยากมีคนมา เลี้ยงลูกซอยบ่ยังบ่คิดเนาะ
ยังบ่คิด <laughs> โดย
หรือว่าบ่คิดบ่เอาเลยบ่หรือว่าจั่งใด
บ่มี <laughs> บ่มีแนวคิดแบบนั้นเลย
บ่มี
ความคิดบ่มีเลย <laughs> โดย
อืม อื มคือว่า บ่เอาแล้วเนาะ
โดย
ความคิดนี่เนาะ
โดย
อืม ขอถามหน่อยเป็นหยังสาเหตุเป็นหยังจึงจึงจึงบ่อยากเอา มีคู่รักหยังเป็นหยังญ้อนหยัง ขอถามแหน่ได้บ่
ย้าน
ย้านเนาะ
โดย
อืม
ย้านแบบ พังทลาย
อืมย้าน
<laughs> ย้านอยู่นำกันบ่ได้
อืมย้านว่ามาอยู่นำกันแล้วใช้ชีวิตนำกันแล้วย้านมันไปบ่รอดเนาะ
โดย โดย
หรือว่าย้านเพิ่นบ่รัก บ่แพง
โดย
เนาะลูกเราเนาะ
โดย โดยแม่นแล้ว
อ่าสาเหตุนี่คือสาเหตุเนาะจากสาวลำเพ็ญพี่น้องที่ว่าเพิ่นบ่อยาก มีเนาะ
โดย
หรือว่าคู่รัก หรือว่าเนื้อคู่เนาะ
โดย
อ่า
อยู่กับลูกแบบ มีความสุขกว่า
อืม อยู่กับลูกมีความสุขกว่าเนาะ
โดย
ว่ามาแล้วก็ย้านมันไปบ่รอดแล้วก็มันลำบากใจอีกเนาะ
แม่น
อา อยู่แบบนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้วเนาะ
โดย
โดยโดยโดยดีแล้วดีแล้วเนาะ อืมๆจั่งใดก็ อ่าสำคัญก็คือก็เลี้ยงลูกหั้นแหละเนาะใหญ่มาก็
แม่น
น้องปีใหม่เพิ่นก็ใหญ่มานับมื้อนับใหญ่ เนาะนับมื้อหน้ามื้อในเพิ่นก็ เป็นสาวเนาะ ก็มีแต่บอกสอนลูกเอาหั้นแหละเนาะให้
โดย
เราเป็นผู้หญิงเราเป็น อ่าฝ่ายเสียเปรียบอยู่แล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเว้าง่ายๆซะเนาะบุญก็มีลูกผู้หญิงอยู่ก็บอกสอนเอาอยู่เนาะ อ่ามีแต่ให้สอนบอกสอนลูกดีๆหั้นแหละเนาะอืม
โดย
ไปหั้นไปนี่ก็ระมัดระวังเอาเนาะ
โดย
อืม โดยโดย <sighs> เนาะบ่มีหยังเนาะบุญก็สิเอาเงินนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาไว้ให้ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม สี่แสนเจ็ดสิบพันเนาะ
โดย
อ่า ไว้ให้กับสาวลำเพ็ญไว้ใช้จุนเจือภายในครอบครัวเนาะ สาวลำเพ็ญผู้ที่ พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ได้คอยติดตามแล้วก็เป็นครอบครัว ซึ่งเป็นแบบอย่าง เนาะให้กับผู้ที่ว่ากำลังท้อกำลังแท้ เนาะโดยที่ว่าใช้ชีวิตสองคนกับลูกเนาะแต่เราก็บ่หวั่น เนาะบ่หวั่นใจเลยมีแต่มีความสุขดีที่อยู่กับลูกกับเต้าเนาะ
เลย
อันนี้ก็เป็นแบบอย่างเนาะ
แม่น
อ่าให้กับผู้ที่ว่ากำลังท้อแท้หรือว่าใช้ชีวิตในครอบครัวจักสิเฮ็ดหยังหยังพี่น้องปลูกผักเนาะ ชาวเพิ่นเพิ่นก็ปลูกผักปลูกผักขายเลี้ยงลูกว่าซั่นน่ะเนาะ
โดย โดย
ใช้ชีวิต เลี้ยงลูกให้ใหญ่เติบใหญ่มาเพิ่นก็สิเลี้ยงเราต่ออีกเนาะ
แม่
อ่านี่ก็คือเป็นตัวอย่างให้กับครอบครัวผู้ที่กำลังก็ท้อแท้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
น
อ่าผู้ที่มีดินมีดอนหรือว่า บ่ให้ขี้คร้านว่าง่ายๆซะเนาะ
โดยบ่ขี้คร้านอยู่แบบใดก็ได้
อ่า อ่า
คันบ่ขี้คร้าน
ถ้าบ่ขี้คร้านคือว่าเราก็บ่อดกินเนาะบ่อดอยาก
โดย
แม่นๆพี่น้องเนาะ แล้วก็หลายผู้หลายคนก็ อ่าญ้องพี่น้องเนาะหรือว่าชมเชยเนาะทางเจ้า
<laughs>
เขาเจ้าอ่านหนังสือเป็นอยู่บ่
โดย
อืมเขาไปอ่านในคลิปตัวเองอยู่บ่คอมเมนต์ พ่อแม่พี่น้องเอฟ
เคย
ซี เพิ่นคอมเมนต์เข้ามา
เคย
อืม
โดย <laughs>
บ่มีคนด่าเจ้าเลยได้เนาะมีมีแต่คนชมพี่น้องเอ้ย
แม่น
เออ อาจั่งใดก็ดีใจนำเนาะอันนี้เกิดเกิดจากตัวเจ้าเองหั้นแหละเนาะการกระทำ
โดย โดย
พี่น้องเพิ่นก็รับชมอยู่พี่น้องเนาะแล้วก็ส่วนที่ดีก็คือแม่เพิ่นนี่แหละแม่อารุมีเพิ่นนี่แหละเด้อ อ่าเพิ่นก็ช่วยๆทางด้าน
โดย
อ่าต่อเติมเรือนชานเนาะ อ่าบันไดพี่น้อง
โดย
บัดนี้ก็นั่งคอยก็ได้แดดบ่ส่องฝนบ่ตกใส่แล้วบัดนี้เนาะ เออพอใจเนาะถูกใจเนาะ
โดย ถึกใจ
เออโดยโดยโดย เอาสาวน้อยเพิ่นสิมอบเงินให้พี่น้องเนาะเป็นเงินทางแม่อารุมีเนาะที่ว่าช่วยเหลือทางด้านครอบครัวสาวลำเพ็ญต่อเติมคันได อ่าขึ้น ง่ายลงง่ายเนาะแล้วก็เหลือ
โดย
ซื้อเครื่องแนวอยู่แนวกินมาให้เนาะตกอยู่เงิน สี่แสนเจ็ดสิบพัน เด้ออ่ะให้ทางสาวลำเพ็ญรับเอาเด้อพี่น้องเนาะ
โดยขอบคุญขอบคุณหลายๆ
โดย
โดย
<laughs> อ่ะจั่งใดก็ ใช้เงินให้เป็นประโยชน์เนาะ
โดยไปได้สิไปแปลงรถ
อ่า ฮะพี่แปลงรถบ่
โดย
เออรถไฟฟ้านี่บ่
โดย
อืมมันมันเสียแต่โดนแล้วเนาะ
โดยไปแล้ว
อืมแปลงไกลบ่
บ่
อยู่บ้านนี่บ่
อยู่ ทางนี้ไปถามราคาเพิ่นแล้ว
อยู่ในบ้านนี่บ่ อืมเพิ่นว่าเท่าใด
เพิ่นว่าประมาณสองแสน
อื
โดย
มพอดีแล้วสะเอาเงินไปแปลงรถเลยพี่น้องเนาะ อ่ารถไฟฟ้าเราเสียพี่น้อง
โดย
ช่วงไรรถไฟฟ้าอ่ามันไปบ่ได้นี่ย้านข้างในสายมันหลุดมันขาด
สายขาดแล้วก็ลูกปืน
อืม
แตก
อืมอืมอืม
โดย
เรามีแต่ว่าไปแปลงเอาเบิ่งเนาะ
โดย
ได้พอได้ขี่ไป อ่าร้านค้าได้ง่ายเนาะ
โดย
เออ หาจากก่อนอื่นเนาะให้ทางสาวลำเพ็ญตั้งมุกตั้งใจเนาะอ่า
โดย
ทำเร็จเรียบร้อยเนาะก็ทางแม่อารุมีเพิ่นนี่แหละที่หยิบยื่นเข้ามาซอยเนาะ แม่อารุมีเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเด้อ
โดย
ขอบคุณเพิ่นเนาะ
โดย ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ จากนี้ต่อไปขอให้เจ้ามีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกสิ่งใดก็ขอให้ผ่านไป ความจนอย่าได้เข้าใกล้ ความได้ก็ขอให้หลั่งโฮม สิ่งที่มีก็ขอให้เพิ่มพูนผลิตผล ทุก ทุกอย่างก็ขอให้ได้อย่างความมุ่งมั่นปรารถนา เสียอย่างก็ขอให้ได้กลับคืนมาร้อยเท่าพันประการ ทางให้ลุกปุกให้ทาน สิ่งที่บ้านก็ขอให้พังทลาย สิ่งที่ไกลก็ขอให้กลับคืน เงินคำก็ขอให้ยืนอยู่อย่าง สิ่งอย่างก็ขอให้อยู่ในเจ้าตลอดไป สาธุ
สาธุโอ้พี่น้องเนาะไปฟังแล้วก็อ่ารู้สึกว่ารู้เชื่อว่าแม่เพิ่นนะครับได้ชมแล้วก็รู้สึกอิ่มเนาะอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญพี่น้องนะแล้วก็คำอวยพรอวยชัยเนาะให้กับทั้งแม่เพิ่นพี่น้องอะเนาะ
ได้
แล้วก็ได้สดได้ช่วยทางครอบครัวน้องอ่าสาวลำเพ็ญได้ลืมตาอ้าปากมาได้อีกครั้งหนึ่งเนาะหรือว่ามีเงินใช้อ่า
เลย
สิไปแปลงรถแปลงรางเนาะแล้วก็มีอาหารการกินพี่น้องเนาะแล้วก็ทางแม่เพิ่นได้รับได้ชมก็โอ้เชื่อว่าแม่เพิ่นก็สินั่งยิ้มอยู่ในตอนนี้เนาะอ่าทุกคนคือกันนะ
เลย
เอฟ ซี ก็มาเบิ่งก็คือสิยิ้มเปื่อยๆอยู่สาวบุญก็ในนามสะพานบุญก็อิ่มบุญคือกันพี่น้องเนาะอ่าในเมื่อเฮานี่ให้แล้วคนได้รับมีความสุขก็เว้ามาออกจากใจเนาะแล้วก็เฮ็ดเห็นกับตาเนาะทางบุญก็ขอบใจทางสารเพชรหลายๆเนาะที่เฮ็ดเป็นตัวอย่างให้กับครอบครัวแล้วก็อ่าให้พี่น้องเพิ่นได้รับไปชมแล้วก็มีความสุขเนาะ
โดย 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 โดย
อ่าขอบคุณขอบใจหลายเนาะ
โดย
ทางบุญก็ขอบคุณทางแม่เพิ่นอีกครั้งหนึ่งเนาะที่ให้ทางบุญมาเป็นสะพานบุญให้เนาะอ่าดีมุกดีใจหลายพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ให้อยู่ดีมีแรงให้สุขกายสบายใจเด้อแม่เด้อเนาะให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเนาะต้องการหยังคิดหยังเนาะก็ขอให้แม่ให้ได้สมความปรารถนาเด้อแม่เด้อเนาะใจบุญใจกุศลพี่น้องเอ้ยเนาะสาธุอยู่ดีมีแรงพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ทีมงานก็คือกัน
โดย
ฝันสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น
โดย
นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น ทุกค่ำคืนก็ขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญ
โดย
ก้าวหน้าไปตลอดถิ่น ให้ปลอดภัยตลอดทาง ร่างกายก็ขอให้วิตว่างจากโรคพยาธิโรคา
โดยสาธุสาธุสาธุพี่น้องเอ้ยเนาะ
สาธุ เลย
จักสิว่าจะได้ตื้นตันใจเนาะว่าเพิ่งเนาะ
เลย
อ่า
นั่งชึ่งอยู่ค่อยกะ
<laughs> ซึ้งบ่
<laughs>
อ่า เนาะ คักหลายคักหลายเนาะหามีแต่ว่าใช้ชีวิตเนาะให้กับลูกกับเต้า ให้ม
โดยี
ความสุขเนาะ
โดยขอบใจหลาย
ดีแล้วพี่น้องเนาะ ไปใส่เนาะไปหาสวนดินต่อบาดนี่พี่น้อง
<laughs>
<laughs> ให้มันแล้วมันทั่วเนาะเออ
โดย
ไปสายลงตะลุงตารางก่อนนะเก็บเครื่องเก็บของไว้เด้อ
เด้อเด้อเด้อ เด้อเด้อ
อ่าโธ่ มันบ่เพิ่งก็ลงสบายเด้บัดนี้พี่น้องก็ถอยหลังจากจากลงกะ
โอ้
อ่าคักเนาะ
ย
อ่า
ถอยถอยหลังจากกากลงกระมวลนะ
อืม
นั่งตลาดลงก็ได้ ดอกวิไหวกลับขึ้นกลับลงเอ้ยชีอาเด้อ
อืม คักเด้บัดนี้บ่เจ็บก้นนะพี่น้องเลยเนาะ นี่คงสบายดี
ดอกปีใหม่เองเตะกลับขึ้นกลับลงกลับขึ้นกลับลงโดย
เออ ว่าเพิ่นม่วนเพิ่นเด้เนาะ
โดย
น้องปีใหม่ไปใช้แหละอยู่ในเฮือน
โดยไปแล้วเพิ่นนอนเพิ่นเที่ยวขึ้นเที่ยวลงเที่ยวขึ้นเที่ยวลงจนนอนหลับ
อ่า แม่นบ่ เออ
เบิ่งด้วยส่วนเบิ่งนี่ก็ได้
อืม
เขียนว่า
ส่วนก็ห่างคือคนแต่อุ้ย บ่ <laughs> หยอกได้สารเพชรเลย
คน คนคนในงาน
อืมนี่จกแล้วก็เราเฮ็ดเองในนี่ว่าเพิ่นไง เนาะ
นี่
มีไม้บ่สิเฮ็ดนี่
เออ อ๋อ
บาทเดียวเราก็เฮ็ดนี่ใช่สามสี่ปีพุ่นเด้อนี่
อืม มาสารเพชรสิชวนซอยอยู่มาอยู่มา อ่าอู้ไฟหมอไปจักนี่ โอ้ยเนาะ เกือบลวกเบิดอันนี้ มันบ่พอสิบพอสายบ่สารเพชรน่ะนี่ไฟหมอไปจักนี่
ยังยังยัง
ยังบ่ โอ้ย อืม อ่าครับเด้พี่น้องไอ้ส่วน
นี่เพิ่นก็เฮ็ดนานพักเลยแล้วนี่เนาะ
อืม
ได้
นี่แหละนี่ อืม อือ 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 อ่ะโอ้ย เจ็บเอวเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีลุงจันทร์
อ่า เจ็บเอว
<laughs> เลย
อู้เสียงกระตำอู้ อืม อืมเอาบ่เพิ่งบาดนี้ ยู่เจ้าบาดนี้
โอ้โห
เอาเพิ่งยู่บาดนี้
เบิ่งสิอยู่ให้เบิ่งนี่
อืม
ครับที่
คือว่า
คอยขุดดินในหนองสาหลังบ้านนี่รถละห้าร้อยกีบแล้วตะกี้เลย
บ่ โอ้
ให้ลุงเพิ่นโอ้
เออ
ใช่รถเข็นนี่แหละคนหนึ่งเนี่ย
อ่า อ่า
ดึงขึ้นคนหนึ่งก็ยู่อยู่เลย
อ่า
ดินบาดดินแข็งไง
อ่า
บุญโอ้รู้แต่เบิดมือ
อืม บ่
บัดพออัน ได้เงินแล้วแล้วก็โยเอาเงินคืนคือเก่าบาดนี้
อ่า
เห็นอะไร
ก็ส่วนดินไว้บาด
เออ
อ้าว
ตะกี้โอ้ยว่า
โอ
เออช้วนลินไพ่แค่แน่แหละแล้วคันเราชวนเราหยั่วหายไปอัน
ยเนาะ
ขึ้นกกไม้แล้วขึ้นบ่ทันเราได้สะ
อืม
เราบอกว่าเราขึ้นก่อน เอาไผสิขึ้นนั่นไปแข่งกันขึ้นกก
อืม
ตะกี้ยังเด็กน้อยเลยบุญเนาะเพิ่นก็เลยอัน
ไม้ไผสิขึ้นนั่นฮอดงาก่อน
อ่า
<laughs>
เพิ่นยั่วเนาะแกไปลิ้นนี่ก็เสียเงินเพิ่นคือเก่า
อ่า อื
เงินที่ติดมาก็เบิดให้เรากินข้าวแล้วก็เอามาจ้างต่อบัดนี้
อืม อืม
หากะลีละเฮ็ด
อา
เจ้าหน้าแหละให้เป็นเห็นอย่างนี้เลย ไปว่ะพ่อใหญ่
อืม
ขึ้นก็ไม่แข่งกันไป
อืม
ถึงไม่รถบ่
เออ ไผสิขึ้นฮอดอันไผสิขึ้นฮอดอันง่ามันก่อน
อือ
<laughs> ข้อตกลงมันมีแต่เด้เนาะเออ
โดยแม่นแล้ว
ไผสิขึ้นก่อน
นี่ก็คมอยู่เด้
อืม
เนาะ
ไผสิทันนั่น
คือว่าดิน
อา
เจ้าสิทันก่อนค่อยบ่
อ่อน
อาอา
หรือว่าค่อยสิกันก่อนเจ้าฮอดง่านี่
อืม
เอ
<chuckles>
อ
อันน่ะ
หนึ่งสองสามแล่นขึ้นก่อน
อา โดยบ่สารเพชรอันน่ะเจ้า
ค่อยขึ้นก่อนค่อยก็ชนะ
ปลูกหยังตอนน่ะเอากาบกล้วยบ่น่ะ
อันนี้หั่น
เอากาบ อืม โอ้ กกบัวพี่น้องเอ้ย
โอ้สูตรได้อีกอันนี้เนาะ
เลย
โอ
สูตร้ได้สูตรกันไก่สะ
จ๊ะเอ๋ เออ กันไก่สะ
โดยคันว่าคันว่าเพิ่นขึ้นเป็น
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เราใส่กาบกล้วยเป็นประโยชน์อะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ้
เลย
อืม
กันไก่ซา
อืมอืมอืมคัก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 
เนาะ
เลย
สูตรของสาวลำเพ็ญพี่น้องเอ้ยเนาะเออ
เสียดายดิ
อืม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  เอาซาเด้อสาวลำเพ็ญเด้อเนาะทางกบวนกะ
ถ้าว่ามัน ได้
เนาะได้มาเฮ็ดภารกิจเนาะเรียบร้อยแล้วให้ทางแม่อารมีเพิ่นกะ ทางบุญกะสิเดินทางไปทางอื่นก่อนเนาะ
โดย
อ่าจะเดินทางขึ้นเซโปนเนาะมีโอกาสโอกาสหน้าเนาะก็สิได้เข้ามาเยี่ยมยามอีกเนาะ
โดย โดย โดย
สำหรับนี้ก็ดีใจนำหลายๆเด้อบันไดแล้วเด้อเนาะ
โดยขอบคุณขอบคุณหลายๆก็ให้
อ่า โดย
เดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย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 เอาสบายดีเด้อสบายดีสบายดีพี่น้องเนาะ
โดย โดยสบายดี สบายดี
อืม ไปสำหรับพี่น้องเอ้ยเนาะเรียบร้อยเนาะร้อยเรียบทางด้าน บันไดเนาะหรือว่า อ่ามุง หลังคาให้พร้อมเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะทางสาวลำเพ็ญเนาะ อ่าจังได้ก็ขอบคุญขอบคุณเด้อทางแม่อารุมีเด้อเนาะที่ช่วยเหลือทางครอบครัวสาวลำเพ็ญมาพี่น้องเอ้ยเนาะจน แล้วจนทั่วเนาะบาดนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจทางแม่เพิ่นหลายๆขอให้แม่อยู่ดีมีแรงให้สุขกายสบายใจได้แม่เด้อเนาะให้มันให้ยืนให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะหาช่วยผู้ทุกข์ผู้ยากหรือว่าผู้ด้อยโอกาสพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อเบิดในครอบในครัวเด้อแม่เด้อเนาะแล้วก็ทาง เอฟ ซี คือกันเด้อเนาะผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่านเนาะที่เขามารับมาชมเนาะเป็นกำลังใจกับสาวลำเพ็ญตลอดมาแล้วก็ทางบ่าวบุญสารวันทีมงานเบิดสุขุสุคนเนาะขอให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะให้ได้บุญได้กุศลนำกันเนาะที่เขามารับมาชมเนาะ ไปคลิปนี้ลาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปพอกันคลิปหน้า สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดี